อยากผ่อนรถแบบเสียดอกเบี้ยถูกๆนะครับผมจะมีวิธีในการเลือกยังไงนะก็ต้องบอกมันขึ้นอยู่กับหลักๆ 2 อย่างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องเรทดาวน์กับผ่อนที่เราเลือกนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องตัวโปรโมชั่นที่เราเลือกนะครับมาเริ่มกันที่อันแรกก่อนละกันเรทดาวน์กับผ่อนก็ต้องบอกว่าตัวเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเงินดาวน์กับปีผ่อนที่เราเลือก ถ้าเกิดว่าเราดาวน์เยอะแล้วก็ผ่อนน้อยปีอันเนี้ยมันก็จะเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยน้อยแต่ถ้าเกิดเราดาวน์น้อยแล้วก็ผ่อนยาว อันเนี้ยก็จะเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยเยอะนะครับซึ่งมันก็จะแยกกันไอ้เงินดาวน์เนี่ยก็จะมี 10% 15 20 25ในเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยก็ไม่เท่ากัน ทีนี้ก็ไปอยู่ที่ปีผ่อนอีกยิ่งผ่อนสั้น ก็ดอกเบี้ยน้อยยิ่งผ่อนยาวก็เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยเยอะนะครับอันนี้คือเรื่องแรกเนาะก็เป็นเรื่องเรทดาวน์กับเรทผ่อนที่เราเลือกที่เราสะดวกนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการเลือกโปรโมชั่นนะครับรถแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีหลายโปรให้เราเลือกเนาะนะครับอย่างถ้าเป็น City เนี่ยก็จะมีโปรที่เป็นดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%หรือเราจะเอาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2%ก็ได้เอาดอกเบี้ยธรรมดาแต่ว่าได้ส่วนลดเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่โปรที่เราเลือกด้วย ถ้าเกิดว่าอยากได้โปรโมชั่นที่มันเป็นดอกเบี้ยถูกเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะ